ใครเคยกินอันนี้บ้างครับเนี่ย ผมสิไม่กิน ขนมปัง ขนมปัง แล้วก็ อันนี้นะครับ สังขยา นะ กล้องอาจจะบ่ชัดหรอก แซ่บว่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอีหลี อืม อืม บ่แม่นยามเช้ากินได้ อืม อันนี้ยังนี่ น่าจะเป็นน้ำกะทิ น้ำกะทินะ เอา เอาใส่อยู่ ลองจะเอาใส่ เดี๋ยวสิลองเอาใส่เบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยว อ่า ใส่แล้ว เบิ่งอันนี้มันสิเป็นรสชาติ มันเป็นคล้ายๆแบบน้ำกะทินะแบบ นะ ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ บาดนี้ ผมจะเอา ขนมปัง มาจิ้ม นี่ ตะแคงบ่ได้ดอก อืม เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ตัวนี้ อืม เออ ดูเด้อ อันนี้เป็นสังขยา เราเอาขนมปังมาจิ้ม เห็นไหม อืม ใส่การได้ สังขยา กับน้ำนั้น เอาเนื้อน้ำ ยุ่งครับลองลองดูนี่ ที่เขาคล้ายๆนม อืม อ๋อ สุดยอด อืม อืม อ่า อืม โอ้ย ใช้การได้ โอ้ย ไปละ ผู้ใดยังทันได้นอน มาคุยกันเด้อ ถุงก็ปลิวไปแล้ว ว่าว่าหยัง บ่แซ่บ ขนมปังแน่เนี่ยขนมปัง ขนมปังเด้อ ตัวอะไรไป แล้วสิ อื้อหือ มันเป็นอย่างที่สุดยอด แซ่บ แซ่บอีหลี สังขยา ผู้ใด ก็ลองไปกินเบิ่งเด้อ แซ่บกินกับขนมปัง สวัสดีครับ สวัสดีเอื้อยหยังนี่บ่รู้จักชื่อดอก คุยกันเด้อ มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟัง มื้อนี้ข้อยสิ มื้อนี้ข้อยไปรามคำแหง ข้อยสิเว้าให้ฟัง มื้อนี้ข้อยไปรามคำแหงข้อยพ้อหยังรู้บ่ ข้อยพ้อสายไฟ สายไฟที่มันแบบ เป็นอัน รกนะ รก รก เขาปานนั้นเขายังบ่ทันได้เอาลงใต้ดินบ่ ผมก็ยังงงอยู่ แต่ว่ามันก็โพดโพดอก ผู้ใดเคยไปรามคำแหง ผู้ใดเคยไป เจ้าลองไปเบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งเด้อ สายไฟมะโยงมะยาง จักอิหยังเป็นอิหยังดอก โอ้ ข้อยไปมื้อนี้ข้อยเห็น ข้อยรู้สึกว่า เอ้า บางหม้องไอ้ลำสาลีมันก็พัฒนาแล้วนะ ไอ้บ้านหน้ารามมันคือบ่พัฒนาเดะ เรื่องของเรื่อง ข้อยก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้นะ เจ้าเข้าใจบ่ เอื้อย เอื้อยหยังน่ะ โอ้ย อย่าเฮ็ด ข้อยเว้าคนเดียวล่ะ อืม เดี๋ยวพวกเจ้าไปเบิ่งย้อนหลังข้อยคือเก่า ขนมอันนี้มันแซ่บบ่ เนี่ยอันนี้เป็นของมักเลย ของมัก สบายดีบ่ผู้ใดโรงงานผู้ใดปิดแล้วนี่ โรงงานพวกเจ้าปิดแล้วบ่ โรงงานข้อยปิดแล้ว สบายตัวแล้ว ปีหน้าหางานเฮ็ดใหม่ เนาะ ปีหน้าก็หางานเฮ็ดใหม่เท่านั้นแหล้ว โรงงานปิดแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใด ก็เขาปิดอะ อืม มีแต่สิไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้าง ข้อยสิไลฟ์จักชั่วโมงหนึ่ง ชีวิตมันน่าเศร้า แต่คนที่ลำบากกว่าเราก็มีหลาย เนาะ ผู้ใดอยากให้ผมไปไลฟ์สดหม้องใด คอมเมนต์มาบอกแหน่นะ ผมสิไปให้ตามคำขอเลย ผมสิไปตามคำ ไอ้เน็ตผมบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใดวะ หึ เน็ตผมบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใดวะ ผมมีสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง แต่ว่า พวกเจ้าคือหนีข้อยไป เวลาผม ผมมักถอดเสื้อดอก เพราะว่าผมบ่ค่อยใส่เสื้อ เออ เย่น่ะยังอยู่ ที่โอนเงินให้ผมสองร้อย ผมว่าสิโอนเงินคืนให้เลา เลายังอยู่อยู่ พ่อใหญ่สนธิเลาสิลงถนนบ่ ข้อยสิไปลงนำเลาอยู่ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง ข้อยสิไปลงถนนนำเลาอยู่ ผู้ใดรู้ว่าพ่อใหญ่สนธิเลาสิไป ลงถนนมื้อใด บอกข้อยแหน่ ข้อยบางเที่ยข้อยก็บ่ได้ติดตามข่าว เฮ็ดแต่งานหลาย ข้อยสิไปลงถนนนำเลา ข้อยบอก สวัสดี แปดสิบเก้าคนครับ สวัสดีเด้อ ยังบ่ทันได้หลับได้นอนกันอยู่บ่ ข้อยสิมากินขนมปังให้เบิ่ง อืม อืม สวัสดีครับทุกคน